โอ้ปาระเบิดแฟนโดนตัวเอง
โอ้โปลางแตก
โป่งละ เราจะเล่นสไลด์เหมือนเดิมหรือว่าไม่
พกทั้งเกม
เล่นพ่อมึงเล่นพ่อเล่นพ่อเล่นนะพ่อมัน
กูกำลังสามชาอยู่เลย
มาเลย เริ่มไปมองเลย3 3 3 4
ไอพงโลมาไอพงโลมาไอพงโลมา
แล้วพวกเรา3 4
กลงอ่ะ
ไม่ใช่ปืนพกเลย
โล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 
โคตรร้อง
เฮ้ย
สมองเบลอ
ยังไม่ยิงร้องโลคือเหี้ยแล้ว
เดี๋ยว3 2ยิงยิงยิงเออสวย
โคตรร้องเลย
คิดว่ายิงจังหวะแล้วมันโก้นักอะ
ยิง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 ไอพงเออสวย
กูจะฆ่ามันเป็นจังหวะซะหน่อย
ชูตับชูตับชูตับ
ไม่พี่ชอบพงลัง
สู้โบราณ
กา เข้าหัวเลยพุงอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
มาเลย
โอ้โหสองลูกเลยเหรอ
ดับเบิลแปด
โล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 มากโลมากโลมาก
โอ้ยเหี้ยแล้วกูตายแล้ว
ไม่จี้กระโดดลงกระโดดลงกระโดดลงชี้วิ่งไปชี้วิ่งไปกระโดดลง
12 นาฬิกา
โอ้
โอ้ยเหี้ยเสียงปืนน่ากลัวสัตว์
กุญแจ
โอ้เรา
อุ้ยเหี้ยมา อ้าว
ไอ้เหี้ย
ปงลังปงลังปงลัง
เหี้ย
อย่ากลับขึ้นไปเลยสัตว์
คือแบบไอ้เหี้ยไปเล่นแบบ
ฮัลโหล
ชิน้องซ้ายไม่เห็นจริงดิ
ไปเล่นเสร็จปุ๊บปื้ มตุ้มโปงลางไอ้เหี้ย
อี โอ้โห
โอ้โหแล้วเดินมาโดนดีอ้าวไม่โดน
ว้าวโมงละ
ต้ม
โอ้
จุ่ม
ปงลัง
โอ้โหดูมันสาด
โอ้ปาระเบิดแฟนโดนตัวเอง
โอ้โปงลางแตก
โป่งละ
ได้ดูมีสองอารมณ์นะไอ้เหี้ย ได้ดูแบบไอ้เหี้ยอยากจะตู้โปงลางก็ตู้โปงลางไปเลย
มึงทำอะไรเหรอ
ได้ดูแบบไอ้เหี้ย
แล้วมันแล้วระเบิดอยู่กับใครถ้าไม่ใช่
ไอ้บนหลัง ตู้โปงลางแตกโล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 โนโลมากโนโลมาก
นี่กู
กูดูไม่เห็นใครเลยเนี่ย
ระเบิดอยู่ไหน
เราไปอยู่ข้างหลังโบสไง
ระเบิดอยู่ไหน
โลโลโลไอ้พงโลไอ้พงโลมาก
ผมก็ว่าไอ้เหี้ย
คนระเบิดแล้วอยู่ไหนเลยคนระเบิดแล้วอยู่ไหน
กูขึ้นเอกูไปเฝ้าพระอินทร์ก่อนไอ้เหี้ยเว้ยไอ้เหี้ยโนอะไร
อ้าวไอ้มึงเหรอ
ไอ้บอสไอ้บอสอย่าทรยศกันแบบนี้ดิ
ตู้โปงลาง
ปราง
ว่ายกูตาย
โปงลางโอ้ยโอ้ยโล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 
โตไม่โดนสนัด
ไอ้เหี้ย
คนโหดเขาเล่นกัน
ไหนโปงลางวะ โปงลางไอ้สัตว์โปงลาง
เรียบร้อยคนโหดเดี๋ยวเล่นยานตาย
โปงลางเหรอโปงลางอ่ะ
เอาคนโหด
แล้วผมไปอยู่ด้วยนะ
อันนี้กูจ้องเป็นไมเคิลไมเยอร์เลย
เป็นไงพงเราบอกแล้วได้ผล
ไอ้เหี้ย
ชนะเสร็จต้องครานต่อชนะเสร็จต้องคราน
โดน ปืนผมคือคำตอบ
เอาหูดับ
คิดว่าแฟดแค่นี้มันจะโดนเหรอ มึงการเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ
อ้าว
การเหี้ยอะไรกันกูรำคาญในสัตว์
จบไอ้เหี้ย
ไอ้พงไม่ดูหลังเลยเหรอ
กูไม่ได้ดูน้องมน
ยังไม่เลิกศรัทธาอีกเหรอ
โคตรควายเลยแม่ง
ตายเหอะไอ้สัตว์จะได้ไม่เป็นภาระของพวกกู ข้างล่าง ข้างล่าง
โอ้ยพ่อไอ้ปลาแฟดมา
ข้างล่าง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 
พอเองปลาแฟดเลย
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
องไล
คือ
เออ มึงไปอยู่ฝั่งนั้นได้ไงวะ
เอมมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้มั่งเลย
ได้กู
<laughs>
What
รีบย้ายฝั่งกลับเลย แล้วได้ MVP ทุกคู่ด้วย
เวลิกู้ไปเลย